ความเสี่ยงจากการลงทุนถ้าหากคุณรู้สิ่งนี้ค่ะ นั่นคือนะคะอันแรกสุดก็คือเป็นเรื่องของวันนี้ถ้าหากเรานะ ยังเขาเรียกว่ายังไม่รู้ปัญหาของตลาดหรือความต้องการของลูกค้าอย่าเพิ่งไปจ้าง marketing มาทำการตลาดให้คุณนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเจ้าของกิจการเรานะคะทุกคนหรือเป็นนักลงทุนเนี่ยก็ต้องเรียนรู้ก่อนในเรื่องของตลาดว่าตลาดเป็นอย่างไรและต้องการอะไรนั่นเองสำคัญนะคะ ส่วนอันที่สองก็คือเป็นเรื่องที่ว่าถ้าวันนี้เรายังไม่เข้าใจในเรื่องของการลงทุนนั้นอย่าเอาตัวเองไปเสี่ยงและลงทุนเป็นอันขาดนะคะจนกว่าจะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของวิธีการต่างๆนะคะส่วนอันที่สามเป็นเรื่องของถ้าวันนี้ทุกการลงทุนคุณจะต้องได้รับความสุขกลับคืนมาถ้าหากการลงทุนไหนที่ลงทุนไปแล้วรู้สึกเป็นเรียกว่าไม่มีความสุขหรือว่ารู้สึกเป็นทุกข์หรือเป็นภาระอันนี้ไม่ควรที่จะลงทุนนะคะนี่คือลดความเสี่ยงนะจากการลงทุนด้วยการรู้สิ่งเหล่านี้ค่ะแล้วคุณจะ ลงทุนด้วยความสุขและมั่นใจว่าทำกำไรได้อย่างแน่นอนนั่นเองนะคะนี่คือสามเคล็ดลับที่ใครนำมาฝากกันนะคะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุนไปติดตามควายได้ที่เพจควายอสังหานะคะคราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีแบ่งปันนั้นติดตามกันค่ะแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ